โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garena Delta Force นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็นAssassin's Creed นะครับทุกคน ก็คือผมจะมาใช้มีดทั้งเกมนะทุกคน เหมือนเดิมเลย เหมือนคลิปชุบหมอเลยทุกคน เอ้ยชุบหมออะไรล่ะ เอาหมอไล่ชุบคนเลยครับทุกคน โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Assassin เนาะ ใช้มีดอย่างเดียวนะครับทุกคน ผมก็จะเล่นเป็นสาย Recon นะครับทุกคน ตัวนี้เลยแฮกคลาวนะทุกคน ตัวนี้เลย ผมว่าตัวนี้ที่ผมจะไปเล่นก็คือมันใช้แฟลชได้นะครับทุกคน เปิดแฟลชก่อนวิ่งเข้านะ มันจะทำให้ศัตรู ตาบอด ประมาณวิสองวินะครับทุกคน แล้วก็วิ่งเข้าไปแทงเลยนะ ผมก็จะมาไล่แทงไล่แทงนะทุกคน แล้วก็สาย execute ด้วยนะทุกคน ก็คือใช้ท่าพิเศษในการสังหารเนาะ โอเค ผมก็จะเล่นตาแรกนะครับ อาจจะเป็นเออนิดหน่อยนะ ขออภัยด้วยนะครับทุกคน <laughs> เข้าเกมมาก็เอาเลยอ่ะ คิดคอนเทนต์ได้เลยอะไรเงี้ย โอเคครับทุกคน ไปเจอกันในเกมที่หนึ่งไปเลย โอ้โห
We exposed their ploy to restore the dam in order to station troops in the area.
เป็นฝ่ายบุกด้วยทุกคน เอาเรื่อง จัด อันนี้ผมก็พกเป็นอันนี้แล้วมั้ง
We uncovered the truth behind the destruction of the dam.
respawn นะ จุด respawn
เข้ายึดเขต อย่าให้ศัตรูได้มีที่หลบ
เอ้ยไม่ใช่ใครเขาใช้กัน โอเค มาแล้วครับ บางทีผมอาจจะใช้คูไนนะครับทุกคน ดาวกระจายเนาะโยนใส่หัวมันไปเลย จริง ไม่โดน
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
หนึ่ง ไปอีกหนึ่ง มาแล้วจุกู โอ้ย ใจเย็น อย่าทำอะไรผมเลย เอ้ยดาวกระจายกูโดนแล้ว จุกู มาดิครับ สวัสดีครับพ่อหนุ่ม เฮ้ย ไม่ตายได้ไง ไปแล้วครับ สาย Assassin มาแล้ว Assassin's Creed Assassin's Creed มาเลยครับผม
เรียบร้อย
เปิดเรดาร์
ทำการเคลียร์เป้าหมายอัลฟา
ตูด ไอเกมนี้บุกชิวๆอ่ะทุกคน ให้เพื่อนบุกให้นะ เป้าหมายของเราผมอยากได้เกิน50คิวนะครับทุกคน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า จุกู มาแล้ว
Havoc greatly underestimates our strength.
สาย ซิ่ง
Show them who they're messing with.
โคตรซิ่ง คุณนายเฮ้ยโดนด้วยวะ เจอคุณนายเข้าไป สวัสดีครับเพื่อน
You can't go down here.
มาช่วยแล้ว ชิวชิว โอ้เรารี cooldown นานมากเลยทุกคน skill เราเปิดแฟลชนะ เราต้องทนรอนิดนึงเหลืออีก10 กว่าวิอะทุกคน มันยังกลับไปเกิดกันที่เดิมอยู่เลยนะทุกคนดูดิ ไม่เป็นไร <laughs> แต่เราจะบุกไหม ตอนนี้ผมก็ฆ่าไปแล้ว7 ตัว มาแล้ว บุกเข้าจากภายใน โดนเฉย
Watch out for the flash!
นินจาฮัตโตริ Assassin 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 ปักเกิดให้เพื่อน
Decoding enemy signals!
เปิดเรดาร์ทุกคน ฮึบ
Hostiles detected!
run เป้าหมาย เก็บไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวผมลองเข้าหลังดูนะ อ้าวจริงด้วยมานี่พ่อหนุ่มอ้าวเย้ ไม่นะเพื่อน
Keep your eyes wide open!
ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง ไม่นะจะชุบ ช่วยด้วยเพื่อนเพื่อน โอ้เพื่อนวิ่งหนีอีกแล้ว
เรากำลังเข้ามา
เหมือนมีตัวอยู่แถวนี้วะ เก็บไปแล้วหนึ่งเก็บไปแล้วหนึ่งมานี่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  เก็บไปแล้วสอง
Enjoy the light show!
ไปแล้วสาม ไปแล้วสี
กำลังพลขอ่งเรากำลังทำการยึดเป้าหมาย Bravo 1
ว่าไงว่าไง โผล่มาไหม โผล่ไหม เล็งร้อน เฮ้ยโดนไปดีโดนไปดี
That's a wrap! Enemy located!
ทำการเคลียร์เป้าหมาย Bravo 1
เย้ยกด execute ไม่ได้
Found them!
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เราได้ทำการยึดเป้าหมาย
ฮึบ
Bravo 1
เงียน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  เอ้ยไม่โดน นะ ใครเขาเอาชัยชนะกัน <laughs> ลาดเพื่อนเลย I don't care อู้ไม่ตาย เพื่อนต้องเอาแล้วโอ้เพื่อน เกิดใหม่อีกที อ้าวเฮ้ยกดท่าอีคิวไม่ได้ปาคูใน
พยายามบุกเข้าไป
อุ้ยเกือบตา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 ย โอ้แย่ว่ะ อ้า โอ้โห เอ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
มา Assassin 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 ปักเกิดไว้
Decoding enemy signals!
Assassin เดี๋ยวเราไปช่วย B2 ดีกว่าทุกคน
Detected!
รู้สึก B2 บุกยาก
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมาย Bravo
Assassin Assassin
Enemy located!
เออวิ่งไปไหนเนี่ย
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมาย Bravo 1
อ้าว กูเพิ่งบอกว่าบุกยากเข้าบุกได้ละ เอ้ย B1 โดน B1 โดนแล้ว เพื่อเรามายึด B2 หมดเลย
สำเร็จในการยึดเป้าหมาย
เรียบเก็บเรียบ อ่า
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมาย
ต้องวิ่งเข้าไปชิดเอาพนม กูลืมใช้แฟลชไปเนี่ย
Flashing drone out!
ศัตรูได้เข้าควบคุมเป้าหมาย Bravo 1
โอ้มันหันมาพอดี เออ ผมเร็ววะ ผมอยู่ที่อันตรายเกินไปเหรอ
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมาย Bravo 1
ไม่โดนสักคน
Watch out for the flash!
ไปแล้วตาบอดตาบอด ตาบอดก็เฮียแล้ว ทำไมตาพวกเองไม่บอด
Flash out!
ไปไหนก็ไม่รู้
อย่าให้ศัตรูเข้ามา
คุณนาย ไปพี่กลับ เอ้ย
ระวังอย่าออกนอกสนามรบ
<laughs> วิ่งกลับไม่ทัน เย้ย
เขตสุดท้ายให้ได้
กำลังเม้มเลยสัตว์
ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
เดี๋ยวไป C2 เลยทุกคน C2 ไป C2 ไป C2
เรียบร้อยทำการเคลียร์เป้าหมายชาลีวัน
ไล่ ไล่ไล่ไถ ไล่ไถ ไปแล้วจู ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว นี่ไง
เราได้ยึดเป้าหมายชาลีวัน
อุ้ยโดนหลัง
ดีแล้วบุกเข้าไป
เหมือนฝั่งโน้นเขาจะ ไม่มาอยู่ในจุดเลยนะทุกคน
เหลืออีกเป้าหมายเดียว ใกล้สำเร็จแล้ว
เราจะเล่นง่ายมากเลยนะเนี่ย
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
เล่นง่ายจัด last shot last shot โดน โดน โดนไปดีโดน <laughs> โดน คอพับไปดี
Watch out for the flash!
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีวัน
ไล่ไถอุ้ย ไม่โดนได้ไง
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
ไม่มีเราพวกเองทำเฮียอะไรไม่ได้เลยเหรอ
Enjoy the light show! Found them!
โอ้โห M249 เฮ้ย เราจะยึดได้แล้ว บุกเข้าไป เกิน50ตัวแล้ว โอ้ กูผ่านแล้ว พอใจแล้ว 50 ตัวแล้วเกมแรก 50 ตัวแล้วจู ผ่านเงื่อนไข นี่วิ่งมาฟัน
ศัตรูได้ทำการยึดเป้าหมาย
อยู่ไหนเอ่ย ไหนวะ เข้าหลัง เข้าหลังแล้วก็จ้วง จ้วง โดนพี่เข้าหลังไปดีน้อง เจ็บๆหน่อยนะ ป่ามัว เอาเฮ้ย โดนเฉย มานี่ มานี่เลย ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
Decoding the signal!
กำลัง EQ เลย
เรียบร้อย
กำลัง EQ เลยอะ
ทำการเคลียร์เป้าหมายชาลีทู
Detected! Enjoy the light show!
สวย
Found them!
อ้าว ตาย <laughs> ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย <laughs> ผิดขาดมาแล้ว <laughs> นี่
ฐานที่มั่นสุดท้ายของศัตรู แล้ว
Gonna bring you back.
ยึดเขตให้ได้
ชุบเลยนาด้านๆเนี่ยแหละ เอื้อ
ยึดเขตสนามรบไว้
ตายวง <laughs> ปักอีกก็ได้ วะ
Requesting beacon at these coordinates.
ศัตรูของคุณได้ยึดเป้าหมายชาลีทู ปล่อย strategic beacon แล้ว
อุ้ย นึกว่าจะรอด
เป้าหมายเดียวใกล้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
Enemy located! Hostiles detected!
<laughs> เจอคู่ไหนไปดี ตัวนี้ไม่มียาเกิดยากเลย
ชัยชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
ไล่สับ
That's a wrap! Found them!
ลงมาทำไม
Enemy located!
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายชาลีวัน
โอ้ย เอาเหี้ยเอ้ยตกใจ <laughs> กำลังตึง
ไปให้ได้ไม่งั้นเราแพ้แน่
เปิดแฟลชเปิดแฟลช โอ
อยู่ใน้เขตสนามรบไว้
ย หาตัวไม่เจอแม่งมานั่งอยู่ สองโดนบุก
Strategic beacon ready to deploy.
อะไร
Watch out for the flag!
ยึดเขตสุดท้ายให้ได้ชัยชนะเป็นของเราแล้ว
โอ้ย แพ้ว่ะทุกคน ไม่ชอบเลยว่ะด่านนี้ ลบแผนที่ได้ไหมวะ <laughs> ไม่ชอบจริงๆเลย ทีหนึ่งเรายึดได้ปะ บอท กูก็อยู่C2เนี่ยแหละมั้ง
Artillery barrage ready. Smoke barrage ready.
Decoding enemy signals! Found them!
Enjoy the light show!
กำลังพลศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว
อ้าว ชนะได้ไงวะ
เยี่ยมมาก
ยังยึด C1 ไม่เสร็จเลยไม่ใช่เหรอ อ้าวชนะเฉยว่า เอาเรื่องจัด ทางเกม Execute ได้อยู่ตัว2ตัวเอง เล่นกันอยู่3คนนะอีกคนนึงมาทำไมเนี่ย <laughs> โอ้โห
Indicates that GTI plan to launch an attack
และด่านนี้อย่างกว้าง
and will soon be landing on the shore.
<laughs> มีดเล่น ได้ไหมเนี่ย
Remain calm and take full advantage of the high ground to take them out.
โอเคทุกคน ตอน นี้เราก็มา อยู่ในเกมที่ 2เรียบร้อยละ
Do not fall for GTI's hollow peacekeeping rhetoric.
และด่าน อย่างกว้างเป็นฝ่ายกันอีก
It's a ploy to steal our resources.
เอาเรื่อง
Here they come. You have everything you need to succeed, so make sure they crumble under the weight of our might.
จะเล่นได้ไหมเนี่ยเกม เนี่ย กว้างก็กว้าง หรือว่าต้องเล่นสายแอสซอลวะทุกคน ไอตัวพุ่งอะ ที่ผมเล่นในคลิปก่อนอะเอ้ยไม่ใช่คลิปก่อนดิ ก่อนหน้านั้นอะ ฆ่าคนได้แล้วพุ่งเลย พุ่งเหลา น่าสนใจ ว่าแต่จะฆ่าคนยังไงก่อน แย่นะเนี่ย วางจุดเกิดไว้ก่อนเลย เราก็ไปนั่งดักบนภูเขาดีกว่า มันต้องหยุดตัวเดียวอะถ้าผมจะใช้ท่า execute อะไม่งั้นมันทำไม่ได้วะ ผมเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้ก็ต้องเล่นเว้ย ขอ30คิวขึ้นแล้วกันเกมเนี่ย
Watch out for the flash!
ไม่โดน 2 มา แม่งไม่วิ่งมาเลย ขี้ เพลงขึ้นเลยอะวะเนี่ย ขึ้นในหัว ไม่โดนเฉยเลย <laughs> เล่นไม่ได้เลย <laughs> กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย บุกเข้าไปก็เป็นเขตมันอะ ไปไม่ได้เลย กูจะนั่งปลาคู่ในอย่างนี้จริงดิ เฮ้ยพวกมึงจะไม่บุกมากันหน่อยเหรอ ถามจริง
ศัตรูยังเหลือทหารอีก 80% กำลังพลยังแข็งแกร่งแต่เราต้องป้องกันเขตนี้ไว้ให้ได้
โอเค ไม่บุกมาสินะ จิกู ที่จริงผมยิงได้นะเว้ย โอ้
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
โป่ง headshot โป้ง โป้งโป้งโป้ง <laughs> ทั้งเกมกูฆ่าอยู่2 คน
Come out and face the music! Found them!
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
ฆ่ามัน เฮ้ยมันบุกหลังมาว่ะ อย่าเข้าในเขตบ้านละกัน เขตบ้านอาทิตย์ผม เกิดปุ๊บตายเลยไม่ต้องเล่น ฆ่าได้ 6ตัวมาจากไหนวะ
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายอัลฟา
6ตัวตอนไหนวะ เพิ่งฆ่า2ไม่ใช่เหรอ เกมไม่ใช่ละ โอ้ มันบุกมาแล้วเพื่อน แบบนี้ไม่ดีแล้ว
Keep your eyes wide open!
เฮ้ยแม่งโดนรถถังยิง
รายงานศัตรู
อยากให้เพื่อนคุมแนวหลังเดี๋ยวผมคุมแนวหน้าดีกว่า
Checking! Enemy located!
จึ๊บจืดจืดจืด ไอ้ห่ำ
เสียกำลังพลไปเกินครึ่งแล้วรักษาแนวป้องกันเอาไว้
โดนปรีแอม assassin
รายงาน
assassin บลู
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
แอม assassin เว้ยตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย มีแค่คูไนเท่านั้นที่เรายิงระยะไกลได้
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
อุ้ยโดนแต่ไม่ตาย What? เน้นๆที่กลางกระบาล จัด
Gonna bring you back.
ลุกขึ้นมาจงตื่น
Come out and face the music!
รายงานศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายอัลฟา
อะไร อะไรเหี้ยเลยนะ จะตายอะดิ เอ้ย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  ไปเลย จงรับความพ่ายแพ้ไปซะ
ศัตรูเริ่มลดลงแล้วยืนหยัดไว้
Blinding them!
สอยระยะไกล ลูกซองอะไร โดนเข้าหลัง
ศัตรูได้ยึดเป้าหมายอัลฟา
สวย หมอ หมอ
Give me a hand!
หมอหมอหมออยู่ไหนหมอ
Thanks!
<laughs> ผมยังไม่อยากตายครับหมอ
ศัตรูใกล้แพ้แล้วจู่โจมต่อไปเพื่อคว้าชัยชนะ
ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้
Decoding the signal!
โอ้ โอ้
Enemy located!
รับทราบปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
โอ้ ยังไม่อยากตาย
เราผ่านครึ่งทางของปฏิบัติการแล้ว
ผมอยากช่วยทีมให้ได้มากกว่านี้
มันยังไม่จบ
Found them! Launching drone out! Watch out for the flash!
เอ้ยโดนอะไรยิงวะโอ้เหี้ยโดนระเบิด ตานี้ไม่นับตานี้ไม่นับแผนที่กว้างเกิน <laughs> ใส่กระสุนเหรอน้องใจ จุกูไปแล้ว โอ้ยจะตาย ฉันกำลังจะตาย ปักจุดเกิดเหรอ Assassin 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 ที่วิ่งบุกน่ะ
โปรดทราบกองกำลังศัตรู
เจอ Assassin ที่วิ่งบุกหน่อย
เราขับไล่แนวรุกของศัตรู
ชนะโอ้โหเป็นไงเป็นเพราะผมเองอะ
และเข้ายึดเขตไว้ได้
บอกเลยเกมเนี้ย
ปฏิบัติการสำเร็จ
ไม่มีผมไม่ชนะแค่นั้นแหละ ไม่อยากจะโม้เลยว่ะ ดูสกอร์ผมดูสกอร์ผมแค่นั้นเลย พวกคุณดูสกอร์ผมได้เลย ไม่มีผมไม่ชนะหรอกเกมเนี้ย เป็นไง ค่า11 <laughs> เพื่อนในทีมไม่ต่างกับผมเลย โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็ไปเล่นเป็นสาย Assassin นะครับ ก็ ถือว่าโอเคอยู่ครับทุกคน ถ้าเล่น map ระยะ ประชิดหรือว่าพื้นที่แคบมีดก็ได้เปรียบนะครับ ส่วนมากเนาะ เราก็สามารถดักซุ่มได้อะไรนะครับ ไปเจอเหมือนด่านเมื่อกี้ที่กว้างๆโอ้ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน <laughs> ต้องวิ่งหาคนเลย ต้องวิ่งหาคนเพื่อเอาคิวเลยครับทุกคน ก็ผลประกอบการก็ถือว่าดีใช้ได้นะครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า